หลังจากที่ทำเบรกเสร็จก็ รีบบึ่งเลยครับ มุ่งหน้าสู่ทีมงาน นะครับผม ตื่นเช้ามานี่ควักอย่างเดียวเลย ไม่มีว่า จะได้เข้ามาเลย <laughs> มีแต่ควักออก เช้านี้ก็จ่ายไปแล้วเท่าไหร่วะเนี่ย 5,000 5,200 5,700นะครับ เช้านี้จ่ายไปแล้ว 5,700เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเอาลูกลังอยู่ที่นี่ครับ ลูกลังกับทีมงาน เสียยุทธ ลูกลังสวยๆเลยที่นี่ เดี๋ยวลูกลังกลับบ้าน โอ้งามแท้ลูกลังไหม นี่ทีมงานเขากำลังวิ่งอยู่ครับเดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ นี่กำลังวิ่งอยู่วิ่งออกมาเห็นไหมครับนู่น อ๋อเขาได้งานตัวนี้ งานตัวนี้เขาเอาไปกินเรียบร้อยครับผม ตอนแรกเสียหลีว่าจะได้ครับ เสร็จเขาไปแล้ว อ้าวเวรกรรมเลยงานตัวนี้เสร็จไปแล้วครับ เสร็จทีมงานเสียยุทธไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าบ้านเขาก็อยู่ตรงข้ามกันด้วยนะกับเจ้าของที่ โอ้ ภาพไม่นิ่งก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าสภาพทางมันเป็นคลื่นลูกหิน บ้านผมเอิ้นลูกหิน นะครับมันเป็นหินแล้วยางมะตอยมันร่อนออกหมด มันก็เลยเหลือแต่เม็ดหินเนาะ ผมไม่รู้ว่าผมเข้าไปเนี่ยผมจะ ได้วิ่งหรือเปล่านะ หรือว่าจะได้ย้ายบ่อเลยยังไม่รู้นะครับตอนนี้ เมื่อกี้ก่อนออกมาจากหมู่บ้านผมอะ ที่ผมเอารถไปซ่อมกับน้าผมมาช่างผมมาที่ดูแลรถผมอยู่ตลอดนะ ก็มีน้าคนหนึ่งเขาคนในหมู่บ้านอ่ะเขาก็มาถามซื้อดิน มีดินให้เขาไหม30 เที่ยว ในจังหวะที่ผมกำลังขับรถออกมาพอดีหลังจากทำรถเสร็จนะครับ ผมก็มาเจอทีมงานนวัดนะครับทีมงาน เจ้ามาคีที่ว่าเสียตินไปขึ้นขับรถเขานะครับ เขาวิ่งอยู่โซนนั้นพอดีเลย แต่ว่าเจ้าของที่ที่ว่าจะเอาดินเนี่ยไม่รู้ว่ามีรถวิ่งดินอยู่ที่บ้าน เขาก็ชวนให้ผมไปวิ่งด้วยอยู่เขาบอกว่ามาวิ่งช่วยกันหน่อย ก็ เขาเอา30เที่ยวผมก็เลยไปบอกให้เขาไปวิ่งไปให้วิ่งไปส่งให้ทั้งที่ผมได้งานมานะ ผมได้งานมา30เที่ยวนี่ถ้าเราเป็นนายหน้านะครับเราเป็นนายหน้าเราก็ได้ เที่ยวละกี่บาทวะ ที่บ้านผมไม่แพงนะครับค่านายหน้าได้เที่ยวละ15บาทนี่แหละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเที่ยวละ15บาท ก็ เอา15คูณ30 30ถ้าเกิดว่า ตกเที่ยวละ10บาทก็300ใช่ไหม300ก็450บาทมั้งใช่ไหมผมคิดถูกหรือเปล่า นะครับ30เที่ยว ผมก็เลยโยนให้เขาไปเลยให้เจ้านุนะครับไปบอกเฒ่าแก่แมคโครว่ามีงานดินอยู่30เที่ยวนะ แต่ว่าเขา ขอเที่ยวละ170บาทได้ไหม ระยะทางอยู่ราวๆประมาณทัก ไปกลับน่าจะอยู่ร่วมๆ3กิโลนะครับกิโลครึ่ง ไปกิโลครึ่งกลับกิโลครึ่ง ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งหรือเปล่านะครับยังไม่รู้แต่ว่าโยนงานให้ไปแล้ว30เที่ยว ผมก็เลยต้องมาช่วยเซียลี เพราะว่าที่นี่ก็ยังไม่เสร็จครับที่นี่ก็โทรตาม ถ้าวิ่งงานนี้ถ้าไม่จบไม่เสร็จนี่ผมก็ ไม่ได้ออกนะครับ ไม่ใช่ว่า วิ่งวิ่งวิ่งไปคิดอยากออกก็ออกไปเลยงานเขายังวิ่งไม่เสร็จ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ก่อนออกจากทีมผมก็จะบอกว่า เดี๋ยวผมไปช่วยฝั่งนู้นก่อนนะ กี่วันกี่วันผมก็จะบอกอย่างนี้นะครับ คือเราต้องแจ้งเฒ่าแก่แมคโครให้เขารู้นะครับว่า วันนี้เราได้มาช่วยนะวันนี้เราไม่ได้มาช่วยนะ มันก็จะประมาณนี้นะครับเขาก็จะได้แบบ มองว่าเราไม่ได้เป็นคน ลวนเล นะครับเราไปไหนมาไหนเราก็ต้องบอกเขา เขาจะได้ไม่ต้องตั้งความหวังกับเรานะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวรถคันนั้นมานะเดี๋ยวรถคันนี้มานะ เราก็ต้องบอกเขาตั้งแต่เนิ่นๆถ้าเราไม่ได้มานะครับผม นี่กำลังวิ่งกันอยู่ เห็นแล้วครับกำลังวิ่งอยู่เลย ไม่รู้ว่าจะได้กับเขาสักเที่ยวหรือเปล่าเที่ยวละ180 บาทนะครับวิ่งมานี่ ถือว่าได้ราคาดีนะ ถามว่าระยะทางก็ อยู่ราวๆไปกลับก็ราวๆประมาณ3 กิโลเหมือนกันครับเที่ยวละ180 บาท ไปเดี๋ยวเข้าไปทีมงานหาเสียหลีเลย โอ้ยตามมาด้วยขาโหดขาโหด <laughs> ผมต้องหลบครับไม่หลบโดนชนแน่เลยดูแกมานะอุ้ยเป๋ไปข้างแล้วเป๋ไปข้างแล้ว โอ้ยอันตรายอันตรายคนนี้ไม่หลบไม่ได้ครับ ต้องหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยไปออกซ้าย <laughs> โอ้ดูแกขับรถดิ ไม่ได้สนโลกอ่ะเอ้ยเหยียบมึงเดียว โอ้โหวิ่งทะลุ พิกัดเลย ความเร็วกดได้60แกล่อไป80เลยไม่สนใจแล้ว <laughs> ตาแถวครับตาแถว ก็ได้สนุกสนานเฮฮากันกับนี่แหละกับตาแถวกับนาวินี่แหละครับ ทีมงานนี้นะครับ ทีมงานอารมณ์ดี ไม่มีโกรธไม่มีเคืองทีมงานนี้ทำงานกันไม่มีโวยวายด้วย นะไม่มีว่าเอ้ยอย่างงี้ดีว่าไม่มีครับทีมงานนี้ ไม่มีว่าจะไป งอแงใส่กันด้วยนะครับทีมนี้ จะเป็นทีมงานป๋าฮกก็ ตัวตึงก็จะเป็นเจ้าต่อยครับตัวตึงในทีม นะ เจ้าต่อยอะตัวตึงเลยอะตรงนู้นอะ ต่อยนี่ไม่ได้เลย ต้องให้ ตาฮกแก ว่าให้ตลอด ถึงจะทำงานราบรื่นนะเจ้าต่อยเนี่ย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปหลบตรงบ้านเขาครับ มันมีบ้านหนึ่งที่ขิงเราอยู่ครับ บ้านหนึ่งที่เขาไม่ชอบขี้หน้าพวกเรา รถดินนะ ไม่ชอบขี้หน้ารถดินอยู่ คือไม่ใช่ว่าไม่ชอบขี้หน้ารถดินหรอกคือ เขาไม่ถูกกันนะเขาไม่ถูกกันเจ้าของที่ เขาไม่ถูกกัน แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าที่คนอื่นคนไกลนะครับ เป็นที่พี่น้องๆกัน ออกไปแล้วอันนั้น พี่น้องกันครับที่ที่พวกผมไปขุดเนี่ยจะเป็นที่ของพี่ชายเขานะครับ ส่วน คนที่เขา ไม่ค่อยถูก กับคนอื่น นะครับเป็นน้องสาวนู่นนาไอ้ตรงนู่นครับเห็นไหม ที่เขาล้อมกำแพงอ่ะ เห็นไหมครับนู่นน่ะ ทั้งที่อยู่กลางทุ่งนะ เขาล้อมกำแพงนะครับล้อมกำแพงล้อมลวดหนาม กั้นไว้เลยทั้งที่เขาเป็นพี่น้องกันนะ มันก็เลย ดูแบบยังไงไม่รู้นะบอกไม่ถูกอ่ะ นะครับเพราะว่าฝั่งบ้านผมมันไม่ค่อยมี พี่น้องที่เป็นลักษณะแบบนี้ส่วนมากก็จะถูกกัน นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงบ่อแล้วครับ ไม่รู้ว่าเหลือกี่เที่ยวเขาก็ไปกันเอาวิ่งได้สักเที่ยวสองเที่ยวก็ยังดีครับ สองเที่ยวก็ได้ไปแล้ว200 240มั้ง ประมาณนี้แหละ แล้วก็จะย้ายบ่อ ย้ายไปอีกบ่อหนึ่งก็มีลูกลังเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามีใครจะเอาลูกลังเปล่า นั่นก็คือเป็นรายได้เสริมของผมนะที่ผมจะต้อง ติดลูกลังกลับบ้านบางทีมีคนเอาอย่างเงี้ยผมก็ได้ขาย นะครับ ขายเที่ยวนึงก็ไม่แพงหรอกที่นี่นะครับเที่ยวละ500 600 700ก็แล้วแต่สภาพลูกลังว่าลูกลังสวยไหมถ้าลูกลังสวยก็ได้ 700นะครับถ้าลูกลังขี้เหร่หน่อยก็ได้500เนี่ยอย่างที่ผมเอาไปเมื่อวานนี้ก็รถละ500แต่เทออกก็มีแต่ลูกลังเหมือนกัน มาสายก็ยังดีกว่าไม่มานะครับ ไปดูเสียหลีดิ เมื่อเช้าโทรไปตามบอกไม่มีรถเลยวิ่งอยู่คันเดียว ดีกว่าไม่มาครับมาสายๆดีกว่าไม่มานะ จวกจาก แต่ใส่คือเก่า ลงมาดูดิว่าเบรกผมอยู่ไหมมองดูก่อน ไม่รั่วแล้วครับแห้งกริบเลยทีนี้ อ๋อตอนแรกนึกว่าลูกสูบ ซีลลูกสูบหรือลูกยางรั่วไปเรียบร้อยติดที่ไหนได้แป๊บแตกครับ แป๊บมันแตกน้าเขาทำให้ใหม่หมดแล้วไม่รั่วแล้ว แห้งกริบเลยทีนี้ นู่นมองไปข้างในล้อก็จะเห็นอยู่ว่ามันแห้งมันไม่มีไหลอาบแล้ว นะครับ นี่ บรรยากาศ มีแดดแต่มีลมนะ มันมีแดดแต่ว่าก็มันก็มีลมนะ เหลือกี่เที่ยวเดี๋ยวถามเสียลี ยังจักเที่ยวหลายอยู่บ่
ฮะ
ยังหลายบ่ยังจักเที่ยว
โอ้กัน มา10กว่าเที่ยวมันก็เป็นหัวอยู่
<laughs> วันนี้ง่ายไปพูดนั่นบ่
เนี่ยครับ
แล่นเข้าบ้านเขาบ่
เนี่ย แล้วเงินผมแบบนี้มันผมนะครับ
โอ้แสดงว่ามันสิเต็มแล้วถามว่านั่นว่างันว่านั่นว่าเหลือจากรถเอง
ต้องบอก
มันแป๊บเบรกขาด เติมน้ำมันไปว่าหมู่บ้านเติมอยู่นี่บ่ ไปฮอดบ้านเปิดว่าเอ้าแห้งคอรอ มันอยู่ได้ย้อนลมมือซื่นบ่ล่ะวันนี้ มันเหลือน้ำมันอยู่เครื่องกระปุกซื้อใหม่เติมลงอีก ไปซ่อมเบิ่งยัง ไหลจอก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 ออกล้อพุ่นโอ้ก็เลยไปเฮ็ดมื้อเช้าว่าบ่มีงานก็เลยแล่นไปเฮ็ด
โอ้ยมันแปลมันก็เหมือนตัวบอกว่ามันเรื่องว่าบอกอีกอย่างตัวมันอ่านไม่ไป
<laughs>
ที่มันก็บอกไปเล่นไปนั่นมาทางเงื่อนก็เลยบอกอยู่ เออถ้าคะแนนไปมันเรียนเกิน
เอาพญาทัดมาบ่
ไม่ทัดไป นี่เด็ก
บ่แล้วอีเด้
บ่
ว่าแล้วคนมันหลายเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเททางออกไปบ้านบกมันวะ ไปครับออกตัว ไปดูที่เทกันครับ ไม่ได้อัดจระบีมา2 วันแล้วครับ จระบีหมด ก็ เมื่อวานกลับไปว่าจะแวะซื้อจระบีถัง ร้านเขาก็ปิดก่อนกลับมืดเกิน เขาปิดร้าน 5:30 ครับ ไอเราก็ไปยัน 6 โมงเลยเมื่อวานกว่าจะถึงเนาะ วันนี้แหละ น่าจะได้แวะซื้อนะครับ ค่าน้ำค่าไฟก็มาโอ้ไม่รู้จะจ่ายค่าอะไรก่อนอีก มาทำงานก็มาสายสาย <laughs> โอ้เขาเอาน้ำมาฉีด กันฝุ่นเละตุ้มเป๊ะเลยครับแต่ก็ต้องฉีดไม่ฉีดไม่ได้หรอก ทางมันเละหมดแล้ว ไปทางมันเป็นฝุ่นหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่เทกันไม่รู้ว่าเทตรงไหนไป โอ้มาแล้วโอ้ โดนบี้โดนบี้จี้ตูดมาเลย <laughs> โดนบี้มาเลยครับ โอ้ตาแถวโหดแท้เล่นบี้นะวิมาเลย <laughs> โอ้แสดงว่าที่เทง่ายแน่เลยเพิ่งออกไปเมื่อกี้กันเอง ไปดูที่เท ดูดิกลับมาแล้วอย่างนั้นก็สวนผมออกมาเมื่อกี้เอง โอ้โห มาเร็วกันยังวะ แสดงว่าที่เทง่ายจริงนะเนี่ย ทีนี้ละเราต้องมาตามหาแล้วครับเพราะเราไม่รู้ว่า เขาเทกันตรงไหน นี่ ตรงไหนเนาะ ที่เททีนี้ เราต้องสังเกตรอยล้อรถแล้วล่ะ เขาเทกันตรงไหนวะ เอาละสิเอาละสิ ตามหาที่เทครับ เจอแล้วครับเจอแล้วโอ้อยู่ตรงข้ามกับที่เราเทวันนั้นเลย อ๋อนี่ไง เอามา นี่นี่ นี่โอ้ยังต้องอย่างนี้คนโบกรถอ่ะ ต้องเป๊ะอย่างนี้แน่นอน จะชี้บอกจุดเลย นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่วงให้ด้วยเป็นไงล่ะแกชี้หมดเลยเราถอยรถเข้าวงแกได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ นี่เป๊ะ ยังจากรถ ยังอีกเที่ยวนึง ครับผม นี่ครับแกบอกเป๊ะเลยอ่ะ คือต้องให้ได้มาตรฐานของแกเลยนะ <laughs> สุดยอดว่ะ เอาครับ ได้เที่ยวเดียวแกบอกว่าเหลืออีกเที่ยวเดียวผมก็มาได้เที่ยวเดียวก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็อย่างนี้แหละเหมือนที่ผมบอกนะครับถ้าอยู่บ้านผมก็ยังได้ซ่อมรถได้อะไรอยู่ถ้ารถไม่สมบูรณ์ผมก็ยังไม่เดินทางนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครที่รอชมเจ้าอินดี้ไปหาทีมงานโทรหนึ่งก็ อย่าเพิ่ง หน่ายแหนงกันนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว อากาศมันเปลี่ยนนะ